สวัสดีครับ วันนี้ผม MegaNES ซึ่งหลังจากที่เราห่างเหินกันไปอยู่ช่วงหนึ่ง เราจะมาเล่นเกมกันกับเกมที่มีชื่อว่า Frontline กับพลทหารขาเป๋คนนี้ ก็หลายคนก็คงเคยเล่นนะครับ ก็รับรู้ว่ามัน realistic ขนาดไหน โอเค เนื่องจากความคลาสสิกเราจะไม่โทษกันครับ เป็นเกมที่สนุกครับ ผมติดมากสมัยเด็กๆ อืมหนึ่ง player โอเคครับ เราก็มาแล้วกับแนวหน้ากับพลทหารขาเป๋ของเรา เป๋คนเดียวยังไม่พอข้าศึกแม่งยังเป๋อีก เอ้ย เอ้ย อย่าเพิ่งยิง ให้ยิงก่อน โอ้โอ้โอ้เยอะเยอะเยอะไม่ไหว ไม่ไหว ไม่ไหว แหม เกมนี้ถ้าเราไม่ไปอยู่ข้างหน้าจริงๆนี่ฉากไม่เลื่อนนะครับ Frontline จริงๆ พูดเลย โอเค เรามีปืนหนึ่งกระบอกกับลูกปิงปองที่ระเบิดได้ ระเบิดปิงปองอิช เป็นเกมง่ายๆครับ เราแค่ไปเรื่อยๆ แล้วก็เอาชนะ เอ่อ บอส เดินไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะถึง บอสจบด่าน อืม กับตัวเรากับขาพิการของเรานี่แหละ ไปครับ เอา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 เอ้ย headshot <laughs> บ้าไปแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ เอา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 เอ้ย อย่าเพิ่งยิง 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 <laughs> เอ้ย นี่นะ โอเค โอ้ยโอ้ยติดติดเอา เอาระเบิดไปกินก่อน เอ้ย อืม ระเบิดเท่านั้นที่จะช่วยเราได้ อะไรก็ช่วยเราได้แหละ ปืนก็ช่วยได้ แต่เราจะมีรถถังครับ รถถัง ซึ่งปืนทำอะไรไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นใช้ระเบิดไว้เป็นบ้างก็ดี ตุ่ม โอเค เสียจริงเลยเดินไปข้างหน้าเนี่ย อยู่ดีมันโผล่มายิงเรา เราก็ตายนะครับ นี่ไงหนึ่งตุ้ม อย่าเพิ่งยิง เอ้ย เขียว เขียวไปหมดเลย อย่าเพิ่งยิง เอ้า <laughs> เกมอะไรวะเนี่ย แต่เมื่อก่อนผมก็ชอบเล่นนะ มันสนุกดีเหมือนกัน อืม อ่า อย่าเพิ่งยิง อย่าเพิ่งยิง นี่ ถามจริงไปสนามรบ รบกันด้วยปืนอย่างนี้เหรอ เฮ้ย ของบิ๊กว่า จัดไปดิ อ่ะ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 ระวัง ระวัง เขามี เราก็มี เอ้ย ให้มันรู้ซะบ้างว่ารถถังมันโหดขนาดไหน นี่ไง อ่ะอ่ะอ่ะอืมเอ้ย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  มีรถถังแล้ว ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแล้ว ไปเลย ไปเลย ตรงหน้าหาบอสอย่างเดียว โอเค อย่าให้มันโดนยิงด้วยนะครับ มันก็จะชำรุดแล้วเราก็ต้องรีบออก และเราจะไม่เหลืออะไรสู้กับบอส นอกจากขาเป๊ะๆกับปืนของเรา แล้วก็ระเบิดปิงปอง ก็โอเค เดินหน้า เดินหน้าไปเรื่อยๆ โอ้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  อย่า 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 โอเค ฉลุย เอ้ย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  อย่าดิบ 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 เอาไม่โดน เอาโดนสิครับ อิช อย่า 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 เอาแล้วว่ะ ไม่เอาน่า เฮ้ย นั่นมันยังขับได้ใช่ไหม ไม่เอา เราไม่เสี่ยงแล้วกัน เอ้ยเอ้ย อย่ายิงนะเว้ย อย่ายิง โอ้โห โอ้ โอ้ อย่า นี่ไงระเบิด เราควรจะเสี่ยงขับมันต่อดีไหม ขับก็ได้ ไปครับ ดีกว่าเราไม่มีอะไรไปเผชิญหน้ากับมัน อ้าว อยู่ดีๆก็หาย เออว่ะ มีอย่างนี้ด้วย ดีแล้ว เรามีรถถังอะไรก็ สู้เราไม่ได้ เอ้า โดด เข้าใหม่ เอ้า อย่างนี้ก็ได้เดี๋ยววะเนี่ย เพิ่งจำได้นะเนี่ย โอเค ไปต่อครับ แปลว่าเราอย่าโดนยิงกันสองครั้งครับ ไม่งั้นเราจะตายคารถถัง อืม โอเค มีสะพานด้วย อย่า อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย อย่า อย่าเพิ่งยิง ให้ยิงก่อน นี่ไง แหม่ มันคือรถถังที่ สุดยอด ฮีลตัวเองได้ เออ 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 โดดออกมา เข้าไปใหม่ ยิงใหม่ โห สุดยอดจริงเกมนี้ เมื่อก่อนนี่ติดมาก เอาเคาน์เตอร์มาให้เล่นนี่ยังลังเลอยู่เลยเนี่ย แต่สมัยนั้นยังไม่มีเคาน์เตอร์นะ หรือเปล่า จำไม่ได้เหมือนกัน โอเค ไปต่อ ไปต่อ เราจะต้องถึงบอสเร็วๆ อย่ามายุ่ง ถึงบอสยังวะ นี่ไง เอา เอ้ย เอ้ย อิช อิช โห คืนชีพ จะเอาไงวะเนี่ยบอส มันก็คือรถถังหรือเปล่าวะ นี่ไง หนึ่ง สอง สาม ทำไมอ่ะ มันยิงไม่โดนเหรอเนี่ย มันยิงไม่โดนเหรอนั่น โดนดิ โดน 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 เออ เข้าไปใหม่ อิช เอาอะ เอา อิช เขาตรงใจให้มันเป็นอย่างนี้แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่เราต้องใช้จุดจุดนี้ให้เป็นประโยชน์แก่เราเอง อิช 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 บ้าไปแล้ว แล้วอย่างนี้ เราจะเอาชนะมันได้ไงวะเนี่ย ไม่ตายสักที อิช อิช เฮ้ย นี่ไง อิช อิช เอ้า ไม่ หมดกัน รถถัง โอ้ย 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 โอ้โห มาอยู่หน้าปากกระบอกปืนพอดี อื้อหือ อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว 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 เมื่อกี้ระเบิดลูกเดียวเองอะ มันทับกับตาเมื่อกี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอวะ มันง่ายเกินไปหรือเปล่า ก็โอเค เมื่อกี้เราจบด่านแรกมาแล้ว ก็ด่านต่อไปก็จะเป็นรูปเดิมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ มันก็จะ ไม่มี ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ เดินไปเท่านึงก็จะเจอรถถังอะไรประมาณนี้ครับ ก็เจอศัตรูหน้าเดิมๆกับ ปืนหนึ่งกระบอกขาเป๋รถถัง ก็โอเคครับ สำหรับเกม Frontline ผมก็คงต้องจบลงแต่เพียงเท่านี้ก่อนละกัน ก็เป็นเกมที่สนุกมากครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ